คำว่าเรเนสซองส์ แปลว่า การเกิดใหม่ ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่ปัญญาชนในยุโรปมีแนวความคิด ความอ่าน และวัฒนธรรมตามแบบกรีกและโรมันโบราณ สมัยแห่งการฟื้นฟูศิลปวิทยา
ลักษณะของดนตรีในสมัยนี้ยังคงมีรูปแบบคล้ายในสมัยศิลปะใหม่ แต่ได้มีการปรับปรุงพัฒนารูปแบบมากขึ้น ลักษณะการสอดประสานทำนองยังคงเป็นลักษณะเด่น เพลงร้องยังคงนิยมกัน แต่เพลงบรรเลงเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า และ สิบหก ศิลปินผู้มีชื่อเสียงคือ ศิลปินผู้มีชื่อเสียงคือ ลอเรนโซ กิเบร์ตี โดนาเตลโล เลโอนาร์โด ดา วินชี เพลงมักจะมีสามแนว โดยแนวบนสุดจะมีลักษณะน่าสนใจกว่าแนวอื่น เพลงที่ประกอบด้วยสี่แนวในลักษณะของโซปราโน อัลโต เทเนอร์ เบส เริ่มนิยมประพันธ์กัน ซึ่งเป็นรากฐานของการประสานเสียงสี่แนวในสมัยต่อๆมา เพลงโบสถ์จำพวกแมส ซึ่งพัฒนามาจากแซน มีการประพันธ์ กันเช่นเดียวกับในสมัยกลาง เพลงโมเต็ตยังมีรูปแบบคล้ายสมัยศิลป์ใหม่ ในระยะนี้เพลงคฤหัสถ์เริ่มมีการสอดประสานเกิดขึ้น คือเพลงประเภทซังซอง แบบสอดประสาน ซึ่งมีแนวทำนองเด่นหนึ่งแนว และแนวอื่นสอดประสานกันล้อกัน ซึ่งมีแนวโน้มเป็นลักษณะของการใส่เสียงประสาน ศตวรรษที่ สิบหก
When the storms of winter
การปฏิรูปทางศาสนาของพวกคาทอลิกเป็นเหตุการณ์สำคัญยิ่งของคริสตศาสนา เพลงร้องแบบสอดประสานทำนองพัฒนาจนมีความสมบูรณ์แบบ เพลงร้องยังคงเป็นลักษณะเด่น แต่เพลงบรรเลงก็เริ่มนิยมกันมากขึ้น เพลงโบสถ์ยังมีอิทธิพลจากเพลงโบสถ์ของโรมัน แต่ก็มีเพลงโบสถ์ของนิกายโปรเตสแตนต์เกิดขึ้น การใช้การประสานเสียงสลับกับการล้อกันของทำนองเป็นลักษณะหนึ่งของเพลงในสมัยนี้ การแต่งของเพลงแมสและโมเตนนำหลักของการล้อกันของทำนองมาใช้ แต่เป็นแบบฟิล ซึ่งพัฒนามาจากแคนนอน คือการล้อของทำนองที่มีการแบ่งเป็นส่วนๆที่สลับซับซ้อน เพลงในสมัยนี้เริ่มมีอัตราจังหวะแน่นอน เพลงคฤหัสถ์มีมีการพัฒนาทั้งผู้ใช้ ร้อง และการบรรเลง กล่าวได้ว่าดนตรีในทศวรรษนี้มีรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นและหลักการต่างๆ มีแบบแผนมากขึ้น ในสมัยนี้มนุษย์ถือว่าดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นอกจากจะให้ดนตรีในศาสนาสืบเนื่องมาจากสมัยกลาง แต่ยังต้องการดนตรีของคฤหัสถ์เพื่อพักผ่อนในยามว่าง เพราะฉะนั้นในสมัยนี้ดนตรีของคฤหัสถ์และดนตรีศาสนามีความสำคัญเท่ากัน
สรุปลักษณะบทเพลงในสมัยนี้
Já não pude ser contentes, lembranças desesperadas,
บทร้องใช้โพลีโฟนี ส่วนใหญ่ใช้ สามถึงสี่ แนว ในศตวรรษที่ สิบหก ได้ชื่อว่า The Golden Age of Polyphony
Que serve visitardes um triste e vivital que cuida
มีการพัฒนาริทึมในแบบ ดับเบิลไทม์และทริปเปิลไทม์ขึ้น
em lhe lembrardes, fazei-vos de tudo aos
การประสานเสียงใช้คู่สามตลอด และเป็นสมัยสุดท้ายที่รูปแบบของการร้องและการบรรเลงเหมือนกัน
Glórias passadas, morram de males presentes.
เครื่องดนตรีในสมัยนี้นิยมใช้กันได้แก่ เครื่องสายที่บรรเลงด้วยการใช้คันชัก
De que serve visitardes um triste e vivital
ซอวิโอ
Que cuida que o seu mal
ซอริเบก
está tudo em lembrardes. Fazei de tudo ausentes,
ลูท
lembranças desesperadas, deixai que glórias passadas corram de males presentes.
เวอร์จินัล คลาวิคอร์ด ขลุ่ยรีคอร์เดอร์ ปี่ชอม ปี่คอร์เน็ต แตรทรัมเป็ต แตรทรอมโบนโบราณ
ดันสเตเบิล ผู้ประพันธ์เพลงชาวอังกฤษ ผลงานการประพันธ์คือ เพลงแมส เพลงโมเตล และเพลงร้อง ดูเฟ ผู้ประพันธ์เพลงชาวเนเธอร์แลนด์ ประพันธ์เพลงพวกเพลงคฤหัสถ์และเพลงโบสถ์ เช่น ซังซอง โอดิกัม ผู้ประพันธ์เพลงชาวเนเธอร์แลนด์ ได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งดนตรี ผลงานของเขาคือเพลงแมส สิบสี่ บท เรควิเอียม หนึ่ง บท โมเตล สิบ บท และซังซอง ยี่สิบ บท ส่วนใหญ่เป็นเพลงโบสถ์ทั้งสิ้น โทมัส ทัดดิช เป็นนักออร์แกนและนักแต่งเพลงชาวอังกฤษ ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของศาสตร์หลาย ๆ ศาสตร์ ไม่ใช่เพียงดนตรีเท่านั้น โทมัส ทัดดิช เป็นนักออร์แกนและนักแต่งเพลงชาวอังกฤษ ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของศาสตร์หลาย ๆ ศาสตร์ ไม่ใช่เพียงดนตรีเท่านั้น ปาเลสตรินา ผู้ประพันธ์เพลงชาวอิตาเลียน เป็นผู้ที่แต่งเพลงต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็นเพลงที่มีการสอดประสานทำนองที่มีคุณค่ามากที่สุดส่วนหนึ่งในโลกของดนตรีสมัยเรเนซองส์ เบิร์ด ผู้ประพันธ์เพลงและนักออร์แกนชาวอังกฤษ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้น ผลงานของเบิร์ดไม่ว่าจะเป็นเพลงโบสถ์หรือเพลงคฤหัสถ์ล้วนเป็นเพลงที่มีคุณค่าทั้งสิ้น มอนเทแวร์ตี ผู้ประพันธ์เพลงชาวอิตาเลียน ประพันธ์เพลงพวกโบสถ์และคฤหัสถ์ เป็นผู้ริเริ่มดนตรีสมัยใหม่โดยโจมตีแนวคิดเก่าๆ ซึ่งการแต่งเพลงใช้ดนตรีเน้นบทร้องให้เด่นมากขึ้น